สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ พบกันวันนี้วันที่ 14 สิงหาคม 2563 ค่ะ อัปเดตข่าวสารทุกๆวันนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะมีสินเชื่อส่วนบุคคลอีกหนึ่งสินเชื่อ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ สินเชื่อธนาคารทหารไทยนะคะ ทีเอ็มบี แคชทูโก นะคะ ผู้ประกอบกิจการพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจสามารถกู้ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะสำหรับสินเชื่อ ทีเอ็มบี แคชทูโก นะคะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ พร้อมลดดอกเบี้ยให้ทุกเดือนค่ะ พิเศษนะคะ ลดอัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี ลดทุกเดือนค่ะ จากดอกเบี้ยปกติ แค่ใช้บัญชี ทีเอ็มบี All นะคะ ฟรี 5 ครั้งต่อเดือนนะคะ บวกสมัครใช้บริการหักบัญชีอัตโนมัติ พร้อมวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง 1.5 ล้านบาท ซึ่งการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ จะมีผลในเดือนถัดไปหลังปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วนค่ะ สำหรับผู้ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษเพิ่มนะคะ 9% ต่อปี ตลอด 3 เดือนแรกค่ะ ในส่วนของวงเงินอนุมัตินะคะ วงเงินจะอนุมัติระหว่าง 30,000 บาทจนถึง 1,500,000 บาทค่ะ หรือสูงสุด 5 เท่าของรายได้ประจำต่อเดือนค่ะ กรณีที่ไม่เคยมีบัญชีสินเชื่อบุคคลกับ TMB และมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือนนะคะ จะได้รับวงเงินสูงสุด 1.5 เท่าของรายได้ประจำต่อเดือน และมามีบัญชีสินเชื่อบุคคลกับสถาบันการเงินต่างๆ รวมกันได้ไม่เกิน 3 แห่งเท่านั้นนะคะ ส่วนอัตราระยะเวลาการผ่อนชำระนะคะ เริ่มต้นที่ 1 ปีนะคะ สูงสุดจนถึง 5 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเลยทีเดียวค่ะ ไปดูในส่วนของคุณสมบัติบ้างนะคะ ว่าใครบ้างที่สามารถสมัคร ทีเอ็มบี แคชทูโก ได้ค่ะ ไปเริ่มกันที่พนักงานบริษัทนะคะ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจค่ะ ต้องรับเงินเดือนนะคะ ผ่านการโอนบัญชีนะคะ โดยมีฐานเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ อายุอยู่ระหว่าง 20 ปีจนถึง 59 ปีค่ะ ทำงานที่ปัจจุบันนะคะ เกิน 4 เดือนขึ้นไปค่ะ ส่วนนะคะสำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติก็มีรายได้นะคะ ประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปค่ะ อายุอยู่ระหว่าง 25 ปีจนถึง 59 ปีค่ะ แล้วก็ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยไม่น้อยกว่า 2 ปีขึ้นไปนับจากวันที่จดทะเบียนกิจการค่ะไปดูในส่วนของเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไร ไปเริ่มกันที่ผู้ที่มีรายได้ประจำค่ะ เอกสารก็จะมีนะคะ สำเนาบัตรประชาชนค่ะ ต้นฉบับสำเนาสลิปเงินเดือน 1 เดือน ย้อนหลังได้ไม่เกิน 1 เดือนค่ะ กรณีไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ให้ใช้หนังสือรับรองเงินเดือน อายุไม่เกิน 2 เดือน นับจากวันที่ออกหนังสือรับรองค่ะสำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 1 เดือนค่ะ ที่เห็นยอดเงินเดือนเข้าบัญชี กรณีที่มีรายได้อื่นๆให้แนบต้นฉบับสำเนาสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนต่อเนื่องและสำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนค่ะสำเนาสมุดเงินฝากหน้าแรกที่ระบุชื่อและเลขที่บัญชีของผู้สมัครเพื่อโอนเงินกู้เข้าบัญชีนั่นเองค่ะไปดูในส่วนของเอกสารของผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือเจ้าของกิจการบ้างนะคะว่ามีอะไรนะคะก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะกรณีเป็นบริษัทนะคะสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทอายุไม่เกิน3เดือนค่ะและสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะอายุไม่เกิน3เดือนค่ะกรณีห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดอายุไม่เกิน3เดือนค่ะกรณีร้านค้าสำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้านะคะสำเนาบัญชีธนาคารที่ใช้หมุนเวียนในธุรกิจย้อนหลัง6เดือนสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากหน้าแรกนะคะที่ระบุชื่อและเลขที่บัญชีของผู้สมัครเพื่อโอนเงินกู้เข้าบัญชีค่ะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะอัตราดอกเบี้ยค่าปรับค่าบริการและค่าธรรมเนียมการใช้บริการอื่นๆนะคะเป็นไปตามที่ทางธนาคารเขาได้กำหนดมานะคะเดี๋ยวทางช่องจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะลองไปดูอัตราดอกเบี้ยดูนะคะว่าแต่ละวงเงินกู้นะคะมีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล ทีเอ็มบี แคชทูโก นะคะสำหรับใครที่มีความสนใจนะคะอยากได้สินเชื่อตัวนี้ลองไปอ่านรายละเอียดใต้คลิปดูนะคะเดี๋ยวทางช่องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะหรือมีความสนใจก็ลองไปติดต่อสาขาที่ธนาคารใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะทางช่องต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารไม่ได้เป็นพนักงานองค์กรใดๆที่เกี่ยวข้องนะคะแค่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนสำหรับท่านไหนที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่เท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีเจตนาที่เราจะหลอกลวงมาเปิดบัญชีนะคะหรือสนับสนุนให้คนไทยเป็นหนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังตามหาข้อมูลนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ทางช่องนำมาเสนอในทุกๆวันค่ะทางช่องนะคะต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะคะก็ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามด้วยค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ